Ya!hallo Ch!
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป แกะกล่องรีวิวกองทัพฟิกเกอร์ part 2ต่อจากคลิปแรกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกก็สามารถกดเข้าไปดูตรงรูปตัว i ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็จะขอรีวิวจากเรื่องน้องสาวของผมไม่น่ารักก่อนนะครับ ส่วน Lucky Star ขอเป็น part 3นะครับ ผมได้บอกในคลิปแรกไปแล้วนะครับ ว่าผมจะแยก เป็นเรื่องๆเป็น part ๆไปนะครับ เอาละครับ เรามาแกะ ชิ้นแรกจากเรื่องนี้กันเลยนะครับ ชิ้นแรกก็ จะห่อมาแบบนี้นะครับ สินค้าก็จะเป็นมือสองนะครับ ไม่มีกล่องนะครับ พอจะเดาออกไหมครับว่าเป็นใคร แกะกันเลยดีกว่า ครับทางร้านเขาห่อมาแบบดีมากนะครับ แน่นหนา ค่อยๆนะครับ โห ปักเขาให้ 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 แน่นหนาจริงๆนะครับ ปักเข้าให้โอ้ยัง มีตรงนี้อีก นี่ แทน น้องอายาเสะจังนะครับ เป็นเพื่อนของ คิริโนะ นางเอกของเรื่องนะครับ แกะก่อน สินค้าเป็นมือสอง ไม่มีกล่องนะครับ โอ้โหดูสิครับ ของมาโอ้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟ น้องไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนนะครับ น้องใส่ชุดไปเที่ยวนะครับ ให้ดูหน้าชัดๆนะครับ น่ารักมากนะครับ อายาเซจังนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยว ไฟ นี่นะครับ โอ้ สวย ตรงฐานก็จะ เป็น ยึดน็อตนะครับ จากเซกา เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะครับ โอ้งานดีมากเลยนะครับนะครับ เสื้อ น้องใส่ชุดไปเที่ยวนะครับ นี่จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ มือสองก็จะเป็น แบบนี้แหละครับ ไฟ <laughs> ให้ดูอีกที ไฟ ลดหรือนี่ดี เพิ่ม นี่นะครับ เอาน้องไปยืนตรงนี้ก่อน อายาเซจังไปยืนตรงนี้ก่อน กล่องต่อไปนะครับ จะเป็น นี่ครับน้องคิริโนะ จังนั่นเองนะครับ แกะกันเลย อันนี้ก็จะเป็น จาก แบรนด์พาสโตนะครับ แบรนด์พาสโตหรือบันพาสโตไม่รู้นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ผมก็ถ่ายกลางคืนนะครับ ก็เลยต้องใช้ไฟ กลางวัน ฝนตกนะครับ แล้วก็ เสียงรอบข้างก็จะดังนิดนึงนะครับ <laughs> ไปดูรอบๆกล่องก่อนนะครับ ไม่รู้ไฟแค่นี้พอไหมเดี๋ยว เพิ่มไฟนิดนึง พับเข้าให้ สว่างไปหรือเปล่า นะครับ ให้ดูรอบๆกล่องนะครับ แบมเพสโตนะครับ น้อง คิริโนะ เคียวสุเกะ หรือเปล่า เคียวสเกะ นั่นแหละครับ ให้ดูข้างๆ อ๋อนี่ครับ งานนี้ก็จะมี สองแบบนะครับ อันนี้ก็ คุโรเนโกะนะครับ คู่กับน้อง คิริโนะนะครับอันนี้จะเป็น A ส่วน อันนี้ก็จะเป็น B นะครับ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผม จะมารีวิวให้ดูทีหลังนะครับ น้อง คุโรเนโกะนะครับเนี่ยครับ ดูตรงนี้นะครับจะเขียนไว้เป็นเลข2ก็ แบบนี้จะมีเป็นคู่นะครับ เป็น2อันนะครับเนี่ย อันนี้ ข้างนี้น้องใส่ชุดนักเรียนนะครับ คิริโนะ ข้างบน ข้างล่างนะครับมาแกะกันเลย นี่ก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าสเกลจะ เท่ากันไหม ชื่อ เซกากับ บัมเพสโต ตัว ครับ ในกล่องก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห <laughs> ใส่มาอย่างนี้เลยนะครับไม่มีอะไรกันใส่ในบับเบิ้ลมาอย่างนี้นะครับ โหเวลา ขนส่งก็นี่ครับ <laughs> เอากล่องไว้ก่อนนะครับ ไว้ตรงนี้ก่อน อ๋อมาแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ จะแยกมาฐานกับ ตัว figure นะครับ ใส่ใน bubble มาอย่างนี้นะครับเทปติดมาอย่างนี้ ฐานออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับไฟส่อง ฐานก็จะเป็นฐานดำๆแบบนี้นะครับ In China 2012เลย นะครับตรงหมุดก็จะเป็นแบบนี้ วางก่อน ตัว figure ออกมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ให้ดูน่ารักใช่ คิริโนะจัง ครับ ใส่ชุดนักเรียนนะครับ นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ นี่กางเกงในสีขาวครับถูกระเบียบนะครับ การแต่งตัวน้อง เอามา เสียบตรงฐานนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นรูตรงขาแบบนี้ เสียบเข้าไปเลย ใช่ไหมข้างนี้หรือข้างนี้ ข้างไหนก็ได้นะครับ หรือเปล่านะ น่าจะเป็นข้างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ข้างนี้นะครับ ใช่ไหม ชึบชึบ หรือว่าไม่ใช่ ว่าน่าจะใช่นะครับ ระวังนะครับ อาจจะหักได้นะครับ ค่อยๆนะครับ หรือว่าไม่ใช่อ่ะ ข้างนี้ดู ใจเย็นๆนะครับ ชึบ ไม่เข้านะครับ ใส่ หมุนข้างนี้ดู ใช่ไหม ข้างนี้ หรือว่าข้างนี้ เอาละครับสักครู่นะครับ ผมว่าน่าจะอย่างนี้นะ มันจะยืน กลางๆอันนี้หน่อย กลางๆฐานหน่อยนะครับ โอ้โห นี่ครับได้แล้วครับ นี่นะครับ ไฟ ลดไฟหน่อย โอเคเลยนะครับ น้องคิริโนะจังนะครับ เรื่องน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกนะครับ คนละ อันนี้กัน โอ้สเกล ไม่เท่ากันนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ มายืนคู่กันก็ ในเรื่องก็น่าจะ อายาเสะจังก็จะสูงหน่อยๆหรือเปล่านะครับ ได้อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นเซกาอันนี้แบนเพสโตนะครับได้นะครับสเกลก็ นี่ครับ <laughs> สวยๆ เอาละครับ ยืนตรงนี้ กล่องต่อไป จะเป็นน้องโคโรเนโกะนะครับ แกะเลยนะครับ แกะกัน อันนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งนะครับ มีกล่องนะครับ จากเรื่องนี้ผมก็มีอีกนะครับฟิกเกอร์เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูทีหลังนะครับ เอาในกล่องนี้ให้หมดก่อนนะครับ ผมอาจจะ ไม่ได้ทำเป็นกล่องทับอย่างนี้นะเอามา รีวิวเป็น ทีละตัวนะครับมันคลิปมัน ยาวไปนะครับ โอ้ยกลับหัว <laughs> นี่นะครับ งานตุคีบนะครับ ให้ดูรอบๆกล่องก่อนนะครับ อะไรเนี่ย อ๋อ น้องใส่ชุดนักเรียนนะครับ ปกติน้องจะใส่ ชุดในเรื่องเราก็จะเห็น น้องใส่ชุดอันนี้นะครับอะไรนะ คอสเพลย์นะครับให้ดูข้างบน ล่างนะครับ อันนี้จากเซกานะครับเอาไปยืนคู่กันสเกลน่าจะเท่าๆกันนะครับ แกะกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ปกติเราจะเห็นน้องในชุดนี้นะครับ ชุด คอสเพลย์ของน้องนะครับ แต่อันนี้ผมได้มาเป็น ชุดนักเรียนนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับชุดนักเรียนนะครับ มาแกะกันเลยนะครับอ่ะ <laughs> อันนี้ผมก็มีนะครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ทีหลังนะครับ ชุดนี้นะครับเอามายืนคู่กันนะครับ มาแกะอันนี้กันเลย ชึบ เวลาแกะก็ระวังนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้อะไรเนี่ย กล่องวางก่อน นี่ครับ จะมาแบบนี้นะครับ ใสๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็จะ ดีหน่อยนะครับ ไม่เหมือน คิริโนะเมื่อกี้ แต่เขาก็ใส่บับเบิ้ลมาแต่มัน น่าจะ มีกล่องอีกชั้นนะครับข้างในนะครับ จะได้ไม่ แกว่งไปแกว่งมานะครับ แต่ก็ไม่เสียหายนะครับสินค้าข้างใน เราแกะ น้องออกมาเลยโอ้ยทาน นี่นะครับ เรื่องนี้ผมก็จะชอบ น้องคุโรเนโกะมากที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับน้องใส่ชุดนักเรียนโอ้โห ผมปลิว ใต้ตาน้องก็จะมีไฟนะครับ น่ารักมาก น้องใส่ชุด นักเรียนนะครับ น้องก็จะไปเป็น รุ่นน้องของ พระเอกนะครับเคียวสุเกะ ชื่อ คุโรเนโกะก็น่าจะเป็น อันนี้นะครับ น้องก็เป็นโอตาคุเหมือน คิริโนะนะครับ เป็นเพื่อนคิริโนะรู้จักกัน จาก โอตาคุด้วยกันนะครับ ก็พูดไม่ถูกนะครับ <laughs> ดูรายละเอียด เห็นชัดไหมครับ ก็จะมี ตำหนินิดนึงนะครับ จากโรงงานนะครับเห็นไหมครับ ตรงข้อต่อ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็น คราบกาวนะครับ ถือกระเป๋าด้วยนะครับ <laughs> มาดูฐานกันนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานนะครับ ผมชอบฐานแบบ มีน็อตยึดนะครับมันจะแข็งแรงมากเลยนะครับ อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับฐานแบบนี้ก็ เสียบเข้าไป อย่างนี้นะครับ ยังไงนะ ชึบ อันเล็กอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว เข้ากล้องหรือเปล่าเนี่ย หมุนให้ดูนะครับ ปกติ ในเรื่องก็จะไม่เห็นน้องใส่ชุดนักเรียนนะครับ อันนี้นะน้องน่าจะย้าย โรงเรียนนะครับในเรื่อง ไปเป็นรุ่นน้องของ พระเอกนะครับ อยู่คนละโรงเรียนกับ คิริโนะนะครับ พระเอกกับนางเอกอยู่คนละโรงเรียนกันนะครับ สองคนก็เป็นพี่น้องกันนะครับ พระเอกกับนางเอกก็ ส่วนคุโรนิโกะเนี่ยก็ได้เป็นแฟนกับพระเอกด้วยนะครับ ไปเป็นรุ่นน้องนี่แหละครับแล้วก็ได้เป็นแฟนกับพระเอกนะครับ เอามายืนคู่กัน ในเรื่องนี้ก็จะมีอยู่3ชิ้นนะครับ นี่นะครับอ๋อสเกลแบบ ได้นะครับ ในเรื่องก็ คุโรเนโกะก็ตัวเล็กๆหน่อยนะครับน้องจะโลลิหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมวัดความสูงแล้วกัน ประมาณ17เซนนะครับ จาก ข้างบนนี้นะครับจากข้างบนฐานนะครับ17เซน18เซนนะครับ ถ้าวัดจากข้างล่างฐานก็จะ18เซนนะครับ17 18เซนนะครับ สเกลแบบไล่เลี่ยกันนะครับอันนี้งานเซก้าเหมือนกันครับ2ชิ้นนี้ อันนี้ก็จะ แบนพาโต้นะครับ นี่ชุดนักเรียนยืนคู่กันนะครับ อายาเซจังก็จะเป็นชุดไปเที่ยวอยู่นะครับ สวยมากนะครับ เท่าไรแล้วเนี่ยโอ้โหคลิปมันจะยาวไปแล้วนะครับ ผมขอจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วน Lucky Star ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
あらあら、さようなら。